ทายเสียงันนเองโอ้ทายเสียงแล้วมีบทลงโทษไหมครับแน่นอนว่ามีแล้วครับอันนี้เดาใช่ไหมเนี่ยเออเดาน่าจะเป็นคนไม่ดีขอเดาข้อนี้ไม่รู้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank Sunday Princess แล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับตรงน้องวันที่พี่ทำคลิปตามคำเรียกร้องของน้อง เป็นอยู่ทำอยู่ทุกคลิปนั่นแหละลองเช่ากันแต่คลิปนี้ขอกันมาเยอะคือคลิปทายเสียงนั่นเองโอ้ทายเสียงแต่พี่เริ่มสงสัยแล้วต่อไปนี่น่าจะทายปากทายคิ้วทายหูเอาให้ครบท่ายจมูกนี่แล้าก็ที่ยังมีน้องขอกันมาก็จะจัดไปวันนี้มี12เสียงมาให้ฟังกันนะคะพี่แบงค์ใจดีหน่อยกันวันนี้จะไม่จับเวลา โอ้เพราะต<ว>ื่นตัวคิดว่ามันยากนะท่านที่สองเสียงจะเป็นเสียงภาษาญี่ปุ่นใช่ออริจินัลต้นฉบับกันไปเลยยากไปอีกแล้วมีบทลงโทษไหมครับแน่นอนว่ามีแล้วครับ <c oughs> กับพี่เล็กนะครับวันนี้บทลงโทษจะเป็นทน <c oughs> รู้จักกันไหมเลยอะไรขี้หมาฟัสซิลไม่ใช่ใครในโนเสา์มันคือสาวรถลครับผม มันจะเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะเปรี้ยวมากๆถามว่ารสไอทิสเปรี้ยวๆนะไอทิสเปรี้ยวๆนะใช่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 มันจะเปรี้ยวเป็นพิเศษเปรี้ยวซุปเปรี้ยวเล่นฉันมาให,ไไไห้ไม่เล่นได้ไหมไม่เล่นได้ไหมเล่นมันอื่นได้ไหมไม่ได้ไม่อยากเล่นแล้วอะ <c oughs> แล้ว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 เหมือนเดิมสไตล์พี่นะครับผ <c oughs> ิดหนึ่งข้อกินหนึ่งลูกผิดข้อที่สองกินสองลูกผิดข้อที่สามกินสามลูกก่อนจะเข้าไปเล่นเกมกันในวันนี้นะฮะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้พวกพี่กันด้วยนะครับอ <Okay. S 1> พร้อมกันแล้วหนึ่งสองตั้มาดูกันเลย <laughs> อืมこれからこの少年の裁判を行うとなるほど鬼をかばうなど明らかな対立違反うんเสียงแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเสาหลัก แน่นอนเพราะมันมีเสียงดนตรีแบบกระหึ่มกระหึ่มแบบยิ่งใหญ่แล้วก็เสียงแบบดุดันเท่ามากด้วยนี่น่าจะเป็นเรนโมคุเคียวจูโร่แน่นอนเพราะว่าพี่แบงค์จะไม่ผิดมั่นใจใช่ไหมแบงค์มั่นใจเราไปดูเฉลยกันเลยก็มุนこれからこの少年の裁判を行うとなるほど鬼をかばうなど明らかな法律違反ตุ๊ดตุ๊นะครับะะม,มาข้อแรกก็ถูกเลย คนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นแฟนที่แบงก์เองไม่ให่เดี๋ยวคนดูด่าบอกแฟนอุบายนะคนนี้นะครับมีเสียงเอ๋อยู่นี่คือมิสซี่สวยนั่นเองใช่แน่นอน

鬼だってมันมีเสียงโอ้ยโอยโอ,ยโอยโอยเสียงนี้เหมือนแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไร,งไรเงี้ยเฮ้ <c oughs> ยเฮ้ย <c oughs> ขอเดาครับนี่คือซานิมินั่นเองมั่นใจอีกแล้วมั่นใจนะครับมั่นใจครับ <c oughs> ไปดูฉเฉลยกันเลยครับ おいおい何だか面白いことになってるな一体全体どういうつもりで鬼がなんだっておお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 おしおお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 お

ข้ามั่วัお前にเสียงเออาอไวายแบบนี้ใช่เล้เใช่เลเวไอวายงี้ทั้งเรื่องมีคนเดียวไอ้หัวหมูป่าอินโนสเกะครับมั่นใจมากไปมั่นใจสุดๆไปดูเฉลยนะครับชเยชไปเฉว 私の顔色は悪く見えるか私の顔は青白いか長く生きられないように見えるかフっンタンアンシアンや何で別に何で別に何で何で ขอเดาข้อนี้ไม่รู้คิดว่าน่าจะเป็นมุซันนะน่าจะมุซัน <laughs> กวผิดจังเพราะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าวอนี้ไหมคิดว่าน่าจะเป็นตัวร้ายอะ่ะเสียงมันชั่วร้ายอะ่ะอืมว่าตีาอยู่รอะไรว่านีเอะไรกันทยูััอยูรัวออู่กร

ง่ายไปเรืต่อนี่ข้อนี้ง่ายได้ยินแค่เนส c o j จก็รู้แล้วว่าไข่โอ้เล็กไม่เตรียมอะไรมาอันนี้เหมือนแจกคะแนนนะครับน้องๆคนนี้เนี่ยคือเซนเซอนั่นเองมั่นใจมากยังไงก็ถูกโอเคครับผมไม่ต้องดูเฉลยก็ได้นเี่ยไปไปดูเฉลยเลยครับต้นจิโร่โอมายดเิง ズこちゃんどうして邪魔をするんです富岡さんそんなだからみんなに嫌われるんですよおおあれやせんならばねしのぶねえなんまんちい どうして邪魔をするんです富岡さんそんなだからみんなに嫌われるんですよ俺は俺は嫌われてない動けなくても根性で動け妹を連れて逃げろ会話。 ใช่ปะน่าจะเป็นต่อจากชินอบุน่าจะเป็นกิยูเดาเออตอนแรกคิดว่าเป็นทันจิโร่อะมันเสียงมันโตกว่าทันจิโร่อะเออน่าจะเป็นโทมิโอกะกิยูตอบอ,อ,อันนี้เดาใช่ไหมเนี่ยเออเดาโอเคไปดูเฉลยๆครับโอเลวะโอเลวะคิราวาเรเตไนเขยิบกม่ขึ้นก็ต้อนขึ้นไม่ขึ้นก็ตองขึโนขึ้นไม่ขึ้ต้องขึ้

だよそれに裏が出ても表が出るまで何度でも投げ続けようと思ってたから面白い訓練だね <Wow. S 2> 人は守り助けるもの傷つけない絶対に傷つけない งงเลยงงเลยงงเลยสิคือข้อนี้เนี่ยเป็นข้อปราบเสียนนี่คือเสียงของเนสโกจังนั่นเอง w <What>? เพราะว่าเนี่ยขอเล่าพี่จําได้ว่าเนี่ยเป็นเสียงตอนที่ซานมิอ่ะแบบว่าท้าทายให้มากินเลือดตัวเองเนสโกเนี่ยแบบอยากกินมากแต่ว่าเหมือนในห้วงสํานึกอะถูกสะกดจิตมาว่ามนุษย์ทุกคนเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้แล้วแบบแบบแบบเข้าไปในจิตใต้สํานึกตัวเองเลยอืม นี่เป็นฉากแบบที่เนสโก้พูดทั้งด้านี้แบบไม่ได้พูดเลยนี่จะมาหลอกพี่พี่มั่นใจข้อนี้เนสโก้จังแน่นอนร้อยเปอร์เซนต์เสียงน่ารักด้วย Thank you. ซื้อเสารถแบบมาเยอะมากพี่ซื้อมาเจ็ดแปดลูกเนะีาหาหา่ยไม่ได้ใช้สักลูกเลยสงสัยต้องกินเองซะแล้วกจ้งสดๆทุกมดอ่ะแล้วน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับตอบได้กี่ข้อกันบ้างวันนี้พี่ก็ว่าพี่พี่พี่คิดว่าค่อนข้างจะปราบเคลียร์เลยนะ,ะค่อนข้างออจะยากเลยยิงข้อสุดท้ายเนี่ยพี่คิดว่าด้วยความที่เนสโกะมีไม่ค่อยพูดปิดปากอยู่แล้วไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่คิดว่าพี่จะตอบได้จริง น้องๆตอบกัน <c oughs> ได้เลยตอบพี่ใหญ่พี่แบงค์สิบสองคับสิบสองเพราะถูกทุกข้อเป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่รอหาำรองเท้ากินเล็กเสร็จอ่ะไม่โดนเลยแล้วน้องๆถูกทีข้ออย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายถูกหมดถูกหมดกินหมูถูกหมด <c oughs> หหถูกบ่ายกินสลัดด้ยอ่ะบายบายครับกินคนเดียวไปเย้